มาดูกิจกรรมยามว่างของพ่อกิ๊กกันบ้างดีกว่าค่ะ อยู่บ้านพ่อกิ๊กทำอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่กิจกรรมที่พ่อชอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องแบบใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น
มันก็เริ่มเหมือน ขอบ
แล้วก็ตอนนี้ก็ไปเรียนเรื่องการซ่อมนาฬิกามานะคะ ได้กล้องจุลทรรศน์แบบดิจิตอลมา ก็ถือว่าเป็นของเล่นใหม่ค่ะ
ทีเดินไม่ใช่
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นอีตอนนี้แหละค่ะซูมได้ทุกซอกทุกมุมมันฟินก็ตรงนี้แหละค่ะ
น้องเหนื่อย น้องรู้งาน
น้องเดินเห็นน้องเดินไหม
อุ้ย เห็นแล้ว เหมือนแค่ขี้หมูเลย โอ้ ฟินอะฟินฟินบอกเลยฟิน
ทุกคนในบ้านก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าพ่อได้ซูมเข้าไปจนเนี่ยค่ะมันเป็นซอกเล็กๆของนาฬิกานะคะ
ขวาหน่อยซ้ายอีกเอา เฮ้ยเดี๋ยวสักพักนึงก็จะชำนาญ
มันก็ คล้ายๆกับเป็น
นี่โอ้ย
หนังเก่าๆ หรือว่าไขมันอะไรสักอย่างที่อยู่ในซอก
โอ้ยนี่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  นี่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 มัน
ใครเนี่ยล่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยพี่
ขี้พ่อขี้ใคร
พี่พ่อพี่ใครพี่ครูเนี่ย
เหมือน
เหมือนอะไรพี่
เหมือน เหมือนน้ำมันหมูตอนที่
ส่องนาฬิกายังไม่พอค่ะ ขอส่องรูหูเอิร์ธอีกสักหน่อยละกันนะคะตอนนี้พ่อกำลังสนุกกับกล้องจุลทรรศน์ดิจิตอลอยู่ค่ะ
ไม่มีขนมีขนมีขนพี่เอิร์ธ
ก็เป็นกิจกรรมยามว่างที่ต้องใช้สมาธิของพ่อกิ๊กนั่นเอง